สวัสดีครับ ช่องทำมาหาแดก <laughs> วันนี้ก็มาวางปลาเนี่ยได้ปลากระตะหรือว่าปลาชิงช่าง ร้อยห้าสิบกว่าถ่ายวันนี้นะ เออ ก็ไม่มีอะไรจะถ่ายทำให้ดูให้ชมนะประเพณีของเราบ้านบ้านของเราของเกาะยาวบ้านเรา เอออำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาเนี่ย เนี่ยบ้านเราเออ อาชีพของเราก็ ทำมาหากินกันอยู่อย่างนี้แหละอาชีพปลากระตะปลาชิงช่าง เออเขาทำมากันนานแล้วเป็นร้อยร้อยปี เออเนี่ยปลานี้เราทำได้แล้วก็ไปส่งประเทศนอกเลยเราไม่ได้ส่งในประเทศไทยในประเทศไทยก็ไม่กี่จังหวัดได้กินอืม นี่เราก็ส่งไปอินโดมาเลเซียสิงคโปร์บรูไนจีนไต้หวัน เออไปทางนู้นแหละอืม ที่เราส่งปลาเนี่ย
ผมไม่กินข้าวดิ
อืม เราทำมาหากิน
ฮะ
ปลูกปลาของเรา ส่งกันไปทำกันไปกินกันไป นะอาชีพบ้านๆอาชีพหลักของเราเลยเนี่ย ที่ในเกาะเราก็มีอาชีพประมงหลายสิ่งหลายอย่างเออออกอวนชิงช่างทำปลากระต่ายนี่มั่งทำหมึกมั่งวางอวนกุ้งอวนปลา เออทำหลายสิ่งหลายอย่างกัน แต่วันนี้ก็เป็นคลื่นเป็นลมเมื่อวานก็เป็นคลื่นลมใหญ่ เมื่อวาน คลื่นใหญ่ลมแข็งเมื่อวานนี้วันนี้ก็เริ่มมาอีกแล้วนะ รัว <laughs> นะเราอยู่ในกลางทะเลอ่ะ อ่า อยู่ในกลางทะเลมันว้าเหวหัวใจ
แต่มึงจะตายอยู่บนนั้นตาย
มันว้าเหวหัวใจ กลางทะเลมาทะเล มันว้าเหวหัวใจ แกงอะไร
ไปเลยลงไป
แกงปลาอะไร
ลงไปนู้นลงไปนู้นลงไปนู้น
แกงปลาอะไรวันนี้
ไปเลยล่ะเราแกล้งป้าเลยไม่ใช่รู้เรื่องนี้หรอก
เออ แกงปลาแกงปู <laughs> หมึกไอ้ตักตัวอะไรคามอน
เอ๊ะยังไง
ไอ้ตัวอะไรคามอน
เป็นดอกแข็งใหม่นะ
ฮะ
ไป
เออ เดี๋ยวเราไปทางนู้นแล้วทางว่างๆดู
ไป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 เลย
ฮะ
ไปอย่าเดี๋ยวนะ
<laughs> อีลมตายเลย
อ่า
ไอ้ตักตัวอะไรคามอน <laughs> ไอ้ตะกะมอนตะกะมอนตั้งไว้ตรงนั้น
อ๋อนี่ก็เป็นคนเล็ก
เอาเลยไปไป
<laughs>
โอ้ยได้แล้วดู
กลางมันเหรอกลางมัน
เอา ไอ้ตักตัว
มึกกลางมึก
ไป
<laughs>
เออ
กินหมากแรง กินหมากหมากทำการไม่รอดเพราะอะไร
เฮีย
<laughs>
เอากลางมาเนอะ
ได้แล้วได้แล้วสองตัวแล้ว เออแล้วหัวปลานี่มันไม่ใครเอาอันนี้ปลาขี้ตังนี่หัวปลาขี้ตังนี่
หัวปลาโท่งมานั่น เออต้นโจ๊กเลยทั้งว่า
ฮะ
ทั้งว่าต้นโจ๊ก
<laughs> หัวปลาขี้ตังมันไม่ลงเลยนั่นไม่อยากลงซอนกูเลยอันนี้ ได้แล้ว มาแล้วอิ่มแล้วได้แล้ว เอาละไฟไหม้เครื่องอันนี้ ฮะ มันควันลุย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 ไฟไหม้เครื่องอันนี้
ข้าว
เนี่ยไฟไหม้เครื่องไง เนาะ
ฮะ
กินข้าวกินข้าวไปเนี่ย
ข้าวข้าว
กินข้าวนี่หัวปลา
เรียได้นะไม่ได้
เออ
ไม่ได้
ชอบน้ำแข็งเนาะ
เก็บข้าวมาแล้วก็นี่น้อง
ฮะ อะไรวะ
อ่าครับ
เออ ร้อยห้าสิบตาย ได้แล้ววันนี้
โอ้ยกี่บาท
ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบตาย มันไม่กินเลยนะ
ที่ไหน
ไงอ่ะ
ตามอย่างการขึ้นมาว่าแล้ว จะต้องว่า
เป็นควันงาบเลี้ยงไงนะ ไม่ไม่ไม่เอา ก็มาจากนู่นเนาะก็มาจากคอน หมึก กล้วย กับข้าว อร่อย กล้วยสองตัวเนี่ย ดูนะครับกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยสวัสดีนะครับ